ลักษณะของเขากะออกเหลืองส้มเหลืองอ่อนๆ นะคะ นี่ มาซิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งท่านั่งรถ <laughs> เบิ่งท่านั่งรถ มื้อนี้สิพามาฝานเปลือกบัวหิมะ คิดบ่ออก <laughs> มื้อนี้สิพามาฝานเปลือกบัวหิมะ เหลืออยู่สามสี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ นี่เหลืออยู่ส่ำนี่ล่ะ ที่สิกินนะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าแถมมาเนาะ แถมมา คือสิได้เอาถิ่มแล้วพี่น้อง มันเป็นราแล้ว แถมมาแต่คือสิกินบ่ได้ดอก เพิ่นว่า อันนี้แถมนะ ว่ามันหน่วยน้อย แม่ย่าไปมาได้มานะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิกิน คือสิกินบ่ได้ แต่อันนี้เพิ่นซื้อมานะพี่น้อง เพิ่นเลยมาแบ่ง เดี๋ยวสิพามาฝานเปลือกแช่ตู้เย็นไว้กินนะคะ มาเบิ่งโลดจ้ะ หม่องวางกล้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สิฝานใส่คุนี่ไว้นะ เพราะว่า โอ๊ย ท่านั่งก็ขออภัยเด้อ อันแม่ย่าเอามาให้ค่ะพี่น้อง สิฝานใส่เปลือกแช่ตู้เย็นไว้ให้แฟนกินเนาะ แพงอยู่นะคะ ถ้าอยู่เมืองนอกก็แพง ผู้ขายเพิ่นบ่แพงเด้ค่ะ เพราะเพิ่นอยากขาย แต่ว่าผู้กินซื้อนี่สิแพงอยู่ นี่เฮาก็ฝานจนให้เห็นสีเหลืองนะคะพี่น้อง ก็สิมี นี่เห็นบ่ มันก็สิมีบางๆ สีขาวนะ เห็นบ่ เดี๋ยวมาฝานกันเลย อันนี้นะคะ เป็น พูดถึงว่าดีต่อสุขภาพบ่ สำหรับคนที่คุมการหิวนะคะพี่น้อง อยากลดความอ้วน คือกินแล้วบ่ได้เฮ็ดให้ลดได้นะพี่น้อง เพียงแค่ว่าเขาคุมหิว เขาบ่ให้เฮาหิวข้าว กินแล้วอิ่ม ให้รู้สึกอิ่มนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำ มีมวลของกากใยมีนะคะพี่น้อง ราก ชนิดรากแก่นทานตะวันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตวางกับพื้นนะ เดี๋ยวจะไปล้างอยู่ เป็นตระกูลเดียวกับทานตะวัน แต่ว่าแห่งลงหัวเหมือนมันนะคะ สำหรับคนที่ นี่มันจะมีเปลือกขาวๆ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานสามารถรับประทานได้นะคะ บ่มีผลข้างเคียงสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ กะเขามีความหวาน แต่แห่งบ่มีผลกับบุคคลที่เป็นโรคเบาหวานนะจ๊ะ บำรุงเลือด บำรุงหัวใจนะ เพิ่นว่ามา แต่ว่า <laughs> สิบอกไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ว่ากินแล้วตดดีดี ตดเบิดคืน <laughs> กินแล้วตดซุ่มกัน หัวขวนกันกิกกักกิกกักค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปล้างนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะ เอาสองหัวก่อน เอาสองหัวก่อนนะคะ ไปล้างกัน ลักษณะของเขากะออกเหลืองส้มเหลืองอ่อนๆ นะคะ นี่ มาซิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวกับอาลิซ่าเช่นเดิมนะคะ หัวหยุ่งหัวฟูค่ะ เนาะ มื้อนี้ฝานบัวหิมะแล้วกะสิพาอาลิซ่ามาชิมนะคะ ทำดีๆ ค่ะ เออ มา เอาคนละอัน ชิมดูซิว่าจะเป็นยังไง มีมีชิมอันนี้เนาะ หรืออันไหน หนูจะเอาอันไหน
มีชิมอันนี้ โอเค มีชิมอันนี้
มาชนกัน ชิมพร้อมกันสิ
มีชิมก่อน
นี่ บัวหิมะนะคะ สรรพคุณหลายแหล่นะคะ พี่น้อง สำหรับคนที่อยากลดความอ้วนกะกินเพื่อควบคุมการหิวนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันสิบ่เฮ็ดให้หิวข้าว บ่แม่นว่ากินแล้วเฮ็ดให้ผอมเด้อค่ะพี่น้อง คือมันสิบ่เฮ็ดให้หิว เพราะว่ามันสิเต็มกระเพาะเนาะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานกะสามารถกินได้ ถึงแม้สิหวานนะคะ เป็นบ่อันตรายกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ มาซิมกัน หวาน หวานฉ่ำ กินน้ำเคี้ยวเยอะ
มันจืดมากเลย
กัดนี่ กัดของมิมีเนี่ย กัดอันนี้คำใหญ่
ยังไม่หมดปาก
ๆ อร่อยนะ คือของมิมีหวาน มันมีน้ำเยอะ มันเหมือนจืด แต่ว่ามันจะมีความหวานเหมือนมันแก้ว อันนี้หวานไหม
แต่อยากกินอันนี้ หางที่หนูนอนหัก
กัดเลย ค่อยๆ กัด
เอาไปได้ไหม
เอาไปได้ เดี๋ยวให้ถึง 3 นาทีก่อน
แต่นี่หั่นครึ่งอะ
เริ่มหั่นให้ ไปเอามีดมา แซ่บค่ะเพื่อนๆ เอาจานเล็กมาด้วย ย่างไปกินแล้วพี่น้อง <laughs> เอากระดาษทิชชู่มาด้วย อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เอาไหมตัง
Yes, I can do that. Yes, I
แซ่บค่ะ แซ่บ เรามีหั่นให้
เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้
<laughs> ข้างในก็เป็นใสๆนะคะ
ไหน
เหมือนมันเนาะ
ไหน
แต่กินแล้วกับเหมือนมันแก้วบ้านเฮา อ่ะ แบ่งให้ลูกไปกิน แซ่บ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง จะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กเริ่มเข้าครัวแล้ว <laughs> จั่งพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ